เกาะกาลาปากอสเกาะมหัศจรรย์กับ 10 พันธุ์สัตว์หายาก TheUnicorn ขอพาเพื่อนๆข้ามโลกไปยังหมู่เกาะกาลาปากอสกลางมหาสมุทรแปซิฟิกนอกชายฝั่งประเทศเอกวาดอร์เกือบ 1,000 กิโลเมตร หมู่เกาะกาลาปากอสนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกถือเป็นเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านธรรมชาติเป็นอย่างมากมีวิวัฒนาการสำคัญต่างๆของโลกแต่ละยุคซึ่งทำให้เราได้เห็นถึงการพัฒนาของธรรมชาติได้อย่างเด่นชัดเช่นยุคสัตว์เลื้อยคลานยุคน้ำแข็งและเพราะเหตุนี้นี่เองจึงทำให้เกาะกาลาปากอสแห่งนี้กลายเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์หายากน้อยใหญ่รวมถึงพืชหายากหลายชนิด ด้วยเหตุนี้เองทำให้หมู่เกาะกาลาปากอสกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติรักการผจญภัยเพื่อจะได้ออกไปท่องโลกดูสิ่งที่น่าสนใจสัตว์บางชนิดนั้นอาจพบได้เฉพาะบนเกาะกาลาปากอสเท่านั้น TheUnicorn เลยขอเอา10สัตว์หายากที่อาศัยอยู่บนเกาะกาลาปากอสมาโชว์เพื่อนๆซึ่งมีตั้งแต่สัตว์น่ารักไปจนถึงน่าเกรงขามเผื่อใครจะอยากบินไปชมด้วยตาตนเอง เกาะกาลาปากอสเกาะมหัศจรรย์กับ 10 พันธุ์สัตว์หายาก 1. สิงโตทะเล สัตว์ชนิดแรกเป็นสัตว์หายากน่ารักน่ารักที่หลายคนชื่นชอบนั่นก็คือสิงโตทะเลนั่นเองสิงโตทะเลบนหมู่เกาะกาลาปากอสเป็นสิงโตทะเลชนิดเดียวที่อาศัยอยู่ในเขตร้อนโดยมีข้อสันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะสิงโตทะเลเหล่านี้โดนกระแสน้ำเย็นพัดมาตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง จึงทำให้ได้มาตั้งรกรากอยู่บนเกาะกาลาปากอสสิงโตทะเลบนเกาะกาลาปากอสนั้นไม่กลัวมนุษย์ ยิ่งเห็นมนุษย์ยิ่งเข้ามาอยู่ใกล้ๆทั้งบนบกและในน้ำทำให้นักท่องเที่ยวยิ่งชื่นชอบและอยากมาเที่ยวเล่นกับสิงโตทะเลแห่งเกาะกาลาปากอสเหล่านี้ 2. นกบูบีเท้าน้ำเงิน นกบูบีเป็นนกที่มีเท้าเป็นพังผืดขนาดใหญ่คล้ายๆกับเท้าของเป็ดมีหลากหลายชนิดแต่นกบูบีเท้าฟ้านั้นจะเห็นได้เฉพาะในหมู่เกาะกาลาปากอสเท่านั้นนกบูบีเป็นนกทะเลขนาดใหญ่เท้าสีฟ้าของเจ้านกเหล่านี้เป็นเหมือนจุดดึงดูดความน่าสนใจของมันไม่เพียงสำหรับมนุษย์ที่อยากไปดูเท้าสีฟ้าสดใสเท่านั้นแต่นกบูบีเท้าฟ้าตัวเมียก็จะเลือกคู่ครองจากความสดของสีเท้าเช่นเดียวกันนกบูบีตัวผู้มักจะเต้นรำสลับขากับกางปีกเพื่อให้นกบูบีตัวเมียมาสนใจถือเป็นการจีบที่น่ารักมากๆทำให้นักท่องเที่ยวต่างชอบถ่ายรูปนกบูบีเต้นรำจับคู่ที่น่ารักน่าชังนี้ 3. เพนกวิน นกเพนกวินอีกหนึ่งสัตว์น่ารักที่นักท่องเที่ยวชอบไปสำรวจนกเพนกวินที่อยู่บนเกาะกาลาปากอสคือนกเพนกวินลายหรือนกเพนกวินแจ็คแอดโดยชื่อเล่นนั้นเป็นชื่อที่ได้มาจากเสียงร้องที่คล้ายกับลานกเพนกวินลายจะมีลายผ้าสีดำตรงหน้าอกลายของแต่ละตัวจะต่างกันออกไปเป็นเอกลักษณ์เฉพาะคล้ายกับนิ้วมือของมนุษย์นั่นเอง 4. นกกาน้ำ นกกาน้ำบนเกาะกาลาปากอสนั้นเป็นนกกาน้ำชนิดเดียวในโลกที่ไม่สามารถบินได้จากการศึกษาพบว่าในอดีตเจ้านกกาน้ำนี้เคยบินได้แต่เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆก็เริ่มดำน้ำจับปลาแล้วปีกที่ใหญ่เกินไปนั้นก็ทำให้การดำน้ำหาปลาลำบากปัจจุบันจึงมีวิวัฒนาการทำให้ปีกสั้นลงเรื่อยๆจนไม่สามารถบินได้แต่สามารถดำน้ำได้อย่างคล่องแคล่วหากใครอยากรู้ว่าจะคล่องแคล่วเก่งฉกาจแค่ไหนถึงไม่จำเป็นต้องบินก็ให้ลองไปดูกันได้เลย 5. โลมา โลมาสัตว์น้ำสุดแสนน่ารักแห่งเกาะกาลาปากอสหากต้องการชมโลมาอาจต้องนั่งเรือออกไปกลางทะเลแต่รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะเพื่อนๆจะได้เห็นโลมาหลายสายพันธุ์ขึ้นมากระโดดโลดเต้นโชว์เพื่อนๆโดยโลมาที่เกาะกาลาปากอสนั้นมีมากกว่า 24 สายพันธุ์แต่พันธุ์ที่เห็นได้บ่อยๆใกล้ๆชายหาดก็คือโลมาปากขวดนอกจากนี้หากใครโชคดีอาจได้พบวาฬอีกด้วยนะ 6. ปูแซลลี่ไลท์ฟุต ปูชนิดนี้เป็นสายพันธุ์ที่มีสีส้มสะดุดตา แต่จริงๆแล้วตอนเล็กๆจะมีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มเพราะต้องพรางตัวอยู่ตามโขดหินลาวาชื่อของปูชนิดนี้มาจากชื่อของนักเต้นคาริบเบียนเพราะเจ้าปูกระโดดข้ามโขดหินได้เก่งกาจราวกับเป็นนักเต้นเลยทีเดียว นอกจากจะมีความสวยงามแล้วปูแซลลี่ไลท์ฟุตยังเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศของเกาะมาก เพราะเป็นคนคอยเก็บกินซากเห็บต่างๆบนชายหาดและบนตัวอีกัวน่าด้วย 7. เต่ากาลาปากอส เต่ายักษ์ย้ายแห่งเกาะกาลาปากอสอีกหนึ่งสัตว์ชื่อดังของเกาะเพราะแม้แต่ชื่อของเกาะเองยังมาจากคำภาษาสเปนที่แปลว่าเต่าเจ้าเต่านั้นมาอยู่บนเกาะตั้งแต่ 2-3 ล้านปีก่อนค่อยๆขยายพันธุ์จนมีมากกว่า 14 สายพันธุ์และมีอยู่ถึง 20,000 ตัวบนเกาะโดยเจ้าเต่าอาจเป็นสัตว์ที่สามารถเข้าไปดูใกล้ๆง่ายหน่อยเพราะว่ามักจะนอนหลับอยู่เสมอเจ้าเต่าเหล่านี้ใช้เวลาในการนอนหลับถึง 16 ชั่วโมงต่อวันเลย 8. อีกัวน่าทะเลกาลาปากอส หากใครชอบก็อดซิลล่าควรแวะมาดูเจ้าอีกัวน่าทะเลที่เกาะกาลาปากอสต้นแบบที่แท้จริงของก็อดซิลล่าอีกัวน่าทะเลบนเกาะกาลาปากอสเป็นอีกัวน่าชนิดเดียวในโลกที่อยู่ในทะเลส่วนใหญ่จะมีสีดำคล้ำทั้งตัวเวลาว่างก็มักจะขึ้นมานอนอาบแดดกันเป็นกลุ่มอยู่บนโขดหินตามแนวชายหาดแถมที่พิเศษกว่านั้นคืออีกัวน่าทะเลเหล่านี้ไม่กินแมลงแม้แต่แมลงตัวเล็กๆก็ไม่กินกลับกินเฉพาะพืชสาหร่ายตะไคร่น้ำเท่านั้น 9. กิ้งก่าลาวา กิ้งก่าลาวาเป็นสัตว์ที่มีค่อนข้างมากบนเกาะกาลาปากอสมักจะอยู่กันเป็นกลุ่มอาบแดดอยู่บนโขดหินซึ่งเป็นกิจกรรมที่กิ้งก่าลาวาเหล่านี้ชอบทำและหากใครไปเที่ยวเกาะกาลาปากอสแล้วเห็นกิ้งก่าลาวาทำท่าเหมือนวิดพื้นอยู่ก็สามารถรู้ได้เลยว่ากิ้งก่าตัวนั้นเป็นตัวผู้แน่นอนเพราะกิ้งก่าตัวผู้มักจะทำท่าเหมือนวิดพื้นเพื่อข่มขู่ศัตรูที่เข้ามาในอาณาเขตนั่นเอง 10. นกโจรสลัดแม็กนิฟิเชียน นกโจรสลัดนั้นมีหลายชื่อไม่ว่าจะเป็นนกแมนโอวหรือนกแร้งแห่งทะเลตามที่ชาลดาวินตั้งไว้เพราะสามารถกางปีกบินได้ยาวนานมากแถมยังมีปีกใหญ่มากอีกด้วย ส่วนที่มีชื่อว่านกโจรสลัดนั้นก็เพราะมันมักจะหาอาหารโดยการแย่งชิงจากนกตัวอื่นๆอย่างเช่นนกบูบีเท้าฟ้าโดยจับที่หางของนกเป้าหมายแล้วเขย่าไปมาเหมือนกับการปล้นสมบัติของโจรสลัดนอกจากเราจะสามารถพบเจอนกโจรสลัดพักผ่อนตามต้นไม้บนบกแล้วหากเพื่อนๆล่องเรือก็อาจจะเห็นเจ้านกพวกนี้มาบินเลียบอยู่กับเรือซึ่งตัวผู้จะตัวสีดำทั้งตัวและมีแผงสีแดงที่คอแต่หากเป็นตัวเมียจะเป็นสีดำและมีสีขาวบนไหล่กับหน้าอกเท่านั้น ที่เกาะกาลาปากอสยังมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆและน่าสนใจอีกมากมายตามสภาพภูมิประเทศที่เฉพาะตัวใครที่สนใจอยากไปเยือนสักครั้งก็รีบเก็บเงินเตรียมตัวเตรียมใจตั้งแต่วันนี้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยูนิคอร์นด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ